กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดที่บัลโคนี่คอร์ทยาร์ดอันแรกขอยกให้มินิฮาร์เบอร์แลนด์เลยค่ะ ชื่อมินิแต่ขนาดไม่มินินะคะเพราะเขากว้างมากแล้วก็สไลเดอร์เยอะมาก นิลินเล่นเพลินวิ่งจนลืมเหนื่อยเลยล่ะค่ะ ของเล่นก็จัดเต็มเลยนะคะ ปีนป่ายกันให้สะใจไปเลย อันนี้นิลินชอบมากเล่นอยู่นานเลยค่ะ มาวินก็รับบทเป็นหนูน้อยร้อยอาชีพเลยนะคะวันนี้ สนุกเกิน แล้วก็มาสนุกกันต่อที่เลเซอร์วอลค่ะ อันนี้ก็ไม่ควรพลาดนะคะ สนุกมาก พี่ๆคิดว่าศึกครั้งนี้ใครจะชนะ คอมเมนต์ไว้นะ
ไปลุยต่อ
จบเกมแล้วมาดูคะแนนกันค่ะ
มามาได้ที่หนึ่ง
วินได้อันดับสุดท้ายวินได้อันดับห้า
สรุปมามาชนะนะคะ
ห้องซอสพริกก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่นิลิชอบมาก เขามีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยค่ะ ทั้งระบายสีดัดลวดพับกระดาษ แล้วก็มีเปิดการ์ตูนให้ดูด้วย วันนี้มาวินก็จะมาโชว์พับจรวดนะคะ เขาฝึกพับเองเลยนะเก่งมาก
ฟักทองค่ะ
ท่าของฉันทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ และนี่คือผลงานของพวกเราค่ะ และอีกกิจกรรมที่สนุกมาก ขอยกให้ game room เลยค่ะ เป็นเกมหยอดเหรียญที่เราไม่ต้องหยอด เล่นกันให้ฟินไปเลย เพราะพักที่นี่เล่นฟรีทุกอย่าง ฟรีทุกกิจกรรมที่นิลินพูดมาเลย บอกแล้วโรงแรมบัลโคนี่คอร์ทยาร์ดเขาปังจริงอะไรจริง